สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำตัวโค้ด AI นะครับที่ทำ Solution Multi-Modal RAG นะครับจาก Channel T-LIVE-CODE นะครับ ก็วันนี้มาทำคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อมา demo ระบบนะครับ Multi-Modal ก็คือว่าระบบ AI ที่สามารถรับ Input ได้ทั้งเป็นข้อความนะครับ หรือพูดเป็นเสียง หรือส่งรูปภาพให้เขา แล้วเขาก็สามารถโต้ตอบกับเราได้นะครับ ใน Solution ตัวอย่างก็จะเป็นการทำเป็น ChatBot แนะนำตำแหน่งของสินค้าสมมติว่าเราเป็นร้านค้า แล้วก็มี AI เป็น robot ในการแนะนำว่าเวลาลูกค้าเดินเข้ามาแล้วลูกค้าอยากจะหาว่าสินค้านี้อยู่ตรงไหนของร้านผมจะ demo ให้ดูสั้นๆนะครับ เริ่มจากการพิมพ์ค้นหานะครับ สมมุติว่าผมต้องการซื้อโค้กนะครับ น้ำอัดลมมีไหมนะครับ ผมก็พิมพ์ลงไป
สินค้าที่คุณหาคือ โค้กกระป๋อง 355 มิลลิลิตร ราคา 15 บาท สินค้าอยู่ที่ตู้แช่เครื่องดื่มครับ
อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับที่พิมพ์เป็นเทคเข้าไปนะครับ ทีนี้ผมลองจะพูดเป็นเสียงดูนะครับผมจะอัดเสียงเข้าไปนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ผมอยากได้นมสด
สินค้าที่คุณหาคือนมสด ราคา 50 บาท สินค้าอยู่ที่ตู้เย็นโซน A ครับ
อย่างเงี้ยนะครับ พูดเป็นเสียงไป หลักการก็คือว่าแปลง voice เป็น text แล้วก็เอา text ไปทำการ similarity search นะครับ แล้วก็ไปหาว่าสินค้านี้ตรงไหน แล้วก็นำเสนอออกมาทั้งรูปภาพและราคาด้วยนะครับ ต่อไปเป็นการค้นหาด้วยรูปภาพนะครับ อันนี้ใส่รูปเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเขาเอารูปไปค้นหาว่ารูปที่อยู่ใน Vector Database มีสินค้าอะไรที่เป็นใกล้เคียงนี้ แล้วเขาก็จะตอบกลับมา
สินค้าที่คุณหาคือ ไข่เจียวราคา 30 สินค้าอยู่ที่ร้านอาหารครับ
อันนี้ก็คือ Solution ตัวอย่างนะครับ ที่เดี๋ยวผมจะมีคลิปยาวนะครับ ให้มาอธิบายว่าแต่ละบรรทัดของโค้ดเนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบ้างและหลักการทำงานของระบบเป็นยังไงนะครับ อย่าลืมเข้ามาติดตาม Channel T-LIVE-CODE นะครับ ในการเรียนรู้ AI ไปด้วยกันนะครับฝากด้วยครับ